สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่อง พันธะลวง ท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็ม พันธะลวง สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับนิยายชุดเสน่ห์นางรำมีทั้งหมดสามเรื่อง คือ เพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวง อีกช่องทางนะคะ ที่ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องอื่นๆ ของรสิตาเพียงพิณ ได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณ และ Twitter รสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟัง นิยายเสียงเรื่อง พันธะลวง ตอนที่เก้า พี่น้องผิดใจ ก่อนมื้ออาหารเย็น ปัฐวิกรณ์กับอาทิตย์เข้าไปคุยกับพ่อเลี้ยงในห้องสมุดของบ้าน ขณะที่แม่เลี้ยงยังควบคุมดูแลอาหารมื้อใหญ่ที่เรือนครัวจนเรียบร้อยแล้ว จึงขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อกระจัดกลิ่นและคราบเหงื่อไคล เพราะต้องต้อนรับแขกอย่างเหมาะสม มาทวีพากัญญานันเดินดูรอบบ้านกับเรือนกล้วยไม้จนมืดจึงกลับเข้ามา เมื่อเพื่อนอยากเข้าห้องน้ำและต้องคุยโทรศัพท์กับสามี เธอจึงพาขึ้นไปบนห้อง เพราะอย่างน้อยจะได้คุยกันอย่างเป็นส่วนตัว จากนั้นตนเองก็เลี่ยงออกมาแล้วก็เจอกับมาลินีที่อยู่ในชุดอยู่บ้าน หากก็เป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงพอดีตัวอย่างดูดีเป๊ะตามสไตล์สาวมั่น ทำไมต้องเป็นฉันที่มาคอยตามแก้ปัญหาให้เธอ พออยู่กันสองคน มาลินีก็ใส่คนเป็นน้องทันที เพราะต่อหน้าปัฐวิกรณ์ไม่อาจบ่นอีกฝ่ายได้ สองก็ไม่ได้อยากให้พี่หนึ่งต้องมารับผิดชอบหรอกค่ะ มาทวีเสียงอ่อย เธอเองก็รู้สึกผิดไม่น้อยที่ต้องให้มาลินีโกหกพ่อกับแม่ช่วยตัวเองแบบนี้ ความจริงเธอตั้งใจนัดแนะกับอาทิตย์ก่อนตอนขึ้นรถมาด้วยกัน ว่าเธอเชิญเขามาเพราะอยากขอบคุณที่ฝ่ายช่วยเรื่องงานของโรงเรียนเอาไว้หลายครั้ง ด้วยความที่ไม่ต้องการให้พวกท่านรู้ว่าในคืนนั้นเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วทำไมเรื่องมันถึงตกมาอยู่ที่ฉันล่ะ ฮึ พี่สาวกัดฟันพูดอย่างไม่พอใจ แถมยังเท้าสะเอวอีกต่างหาก ทำเอาคนเห็นอดเคืองไม่ได้ ที่สองทำไป เพราะอยากช่วยพี่หนึ่งนะ ช่วยอะไรยะ ก็พี่หนึ่งชอบคุณปัด สองก็ชวนคุณอาทิตย์มาด้วย ตั้งใจให้คุณปัดโกรธสอง มันจะได้เข้าทางพี่หนึ่งไง คำพูดของน้องสาวทำเอามาลินีตาวาววับ พร้อมกับหันมองรอบตัวอย่างระมัดระวัง พูดอะไรดูตาม้าตาเรือบ้างนะ มารินีกระซิบหน้าเครียด สองพูดจริงๆนะคะ ไม่ต้องหรอกอย่า พี่สาวปฏิเสธเสียงแข็งทันที มาทวีมองพี่สาวยังไม่เข้าใจ เธออุตส่าห์หวังดี แทนที่จะพอใจ แต่อีกฝ่ายกลับมาโมโหเธอเสียอย่างนั้น อะไรของพี่หนึ่งเนี่ย นี่สองหวังดีกับพี่จริงๆนะคะ เธอเอื้อมมือไปจับพี่สาว อยากให้ฟังตัวเองก่อน ยายสอง อีกฝ่ายเสียงเข้มขึ้น นี่เธอกำลังเยาะเย้ยฉันอยู่ใช่ไหม ทำเป็นแกล้งอ้างว่าจะสายพานยกแฟนตัวเองมาให้ คิดว่าที่เขาจูบหน้าผากเธอ โชว์ฉัน มันหมายความว่ายังไง เธออยากจะให้ฉันเสียหน้าไปถึงไหนฮึ มารินีตวาดน้องสาว พร้อมสะบัดมืออีกฝ่ายออกอย่างแรง แค่ที่ฉันออกตัวว่าสนใจเขาไป ก็หน้าแตก จนแทบจะเย็บไม่ติดอยู่แล้ว ฉัน ฉันมียางอายนะ คนโกรธจัด บีบเสียงให้เบา แต่ก็เค้นจนแทบแตกพร่า พยายามข่มใจตัวเอง มาทวีหน้าซีด กระพริบตาปริบๆ กับอาการโมโหของพี่สาวที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ครั้งนี้มารินีดูน่ากลัวกว่าการทะเลาะกันในทุกๆครั้ง ทั้งที่พี่สาวไม่เคยสะบัดมือเธอแบบนี้เลย เรียกได้ว่าไม่เคยมีการทำร้ายร่างกายใดๆด้วย มารินีออกจะวางตัวเป็นผู้ใหญ่กว่า และสั่งสอนเธอมากกว่าจะทะเลาะกัน เหมือนพี่น้องวัยไล่เลี่ยกัน พี่หนึ่ง น้องสาวเรียกอีกฝ่ายเสียงเบา ใจแป้วไม่น้อย เมื่อสบตาพี่สาว แล้วเห็นน้ำใสๆ เอ่อคลออยู่ในนั้น ตาของเธอก็ร้อนเผาไม่แพ้กัน เธอมันเอาแต่ใจ เพราะไม่เคยต้องทำอะไรเพื่อใคร มารินีเค้นเสียงใส่น้องสาวจนเครือ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยบังคับ อยากเรียนอะไรก็ได้เรียน ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องฉลาดเรียนดี ในขณะที่ฉันต้องพยายามเป็นที่หนึ่ง เพื่อให้พวกท่านภูมิใจ ต้องรับราชการ ต้องเก่ง ต้องแกร่ง และเป็นลูกคนโต แต่น้องอย่างเธอกลับอยู่สบายๆ ไม่ต้องกดดันอะไรทั้งนั้น ที่สำคัญ สิ่งที่พี่สาวพูดทำเอามาทวีอึ้ง น้ำในตาเอ่อคลอ ไม่เคยคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะกดดันตัวเองถึงขนาดนั้น แถมยังเปรียบเทียบกับเธออยู่ตลอดเวลา ไม่เคยเห็นหัวพี่อย่างฉันเลย มาทวีเสียใจเมื่อได้ฟังสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจของพี่สาว เธอไม่เคยสนเรื่องงานข้าราชการ แถมบิดามารดาก็ไม่เคยบังคับเรื่องเรียน พอสนใจนาฏศิลป์และจะไปเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่มัธยม มารดาก็ไปเยี่ยมทุกอาทิตย์ แม้บิดาจะไม่เห็นด้วยในตอนแรก หากท่านก็ไม่ได้ห้าม พี่หนึ่ง สอง เออ เธอพูดไม่ออก รู้สึกไม่ดีเลยแม้แต่น้อย ไม่อยากให้พี่สาวเข้าใจผิด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นเรื่องไหนก่อน ทว่ามาลินีไม่ต้องการฟังอะไร หญิงสาวสะบัดหน้าเดินหนีลงไปก่อน แต่มือที่ยกขึ้นปาดหน้าเร็วๆนั้น ทำให้คนที่มองตามน้ำตาไหลลงอาบแก้ม เธอหันกลับเข้าห้องตัวเองแทน พอเปิดประตูเข้าไปก็ต้องชะงัก เพราะเจอกับกัญญานันท์ที่ยืนหน้าเสียอยู่หลังประตู ทว่าที่มาทวีกับมาลินีไม่รู้ก็คือ แม่เลี้ยงมารตีที่ออกจากห้องของตนมาหยุดยืนฟังอยู่มุมหนึ่ง โดยไม่ให้ลูกสาวทั้งสองคนรู้ ผู้เป็นแม่ยกมือขึ้นทาบอก รู้สึกปวดใจกับสิ่งที่ได้ยินอย่างที่สุด แม้จะมีเรื่องไม่สบายใจ หากแม่เลี้ยงก็เก็บความรู้สึกนึกคิดเอาไว้ เพียงในใจ และแสดงออกมาอย่างปกติ พูดคุยกับปัฐวิกรและอาทิตย์ ถามไถ่เรื่องความถูกปากของอาหารอย่างใส่ใจ พร้อมทั้งพยายามสังเกตท่าทีของลูกสาวสองคน ซึ่งทั้งคู่ก็ดูไม่มีปัญหาอะไร และเมื่อสังเกตปัฐวิกรกับมาทวีก็ไม่เห็นถึงความพิเศษใดๆ ท่านจึงอดแปลกใจไม่ได้ คุณปัดกับคุณอาทิตย์มาทานข้าวที่บ้านได้บ่อยๆนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ นานๆบ้านนี้จะครึกครื้นคนเยอะสักที มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆ คนแก่สองคนจะได้สดชื่นค่ะ แม่เลี้ยงเอ่ยขึ้น หลังจากย้ายมาทานขนมหวานเล็กๆน้อยๆกันที่ห้องรับแขก คุณแม่ หนึ่ง หนึ่งก็อยู่บ้านนะคะ มีหนึ่งอยู่ด้วยก็เหงาเหรอคะ มาลินีพูดเสียงเรียบ ทว่าใบหน้างอนิดๆ มารดารู้สึกตัวว่าพลาด ทำให้ลูกสาวคนโตที่ท่านเพิ่งรับรู้ว่ามีปมในใจน้อยใจ ท่านจึงรีบแก้ตัว แม่หมายถึงคุณพ่อจะได้มีเพื่อนคุยถูกคอแบบวันนี้ไงจ๊ะ พูดแล้วก็หันไปวางมือลงบนหลังมือของสามี ใช่ไหมคะคุณ มือที่วางกระชับเล็กน้อย พร้อมกับสายตาของภรรยาที่มองมาดูมีบางอย่างน่าสงสัย แต่พ่อเลี้ยงก็ตอบกลับอย่างเห็นด้วย นั่นสิ คุณปัดมาเชียงใหม่เมื่อไหร่ ก็อย่าลืมแวะมาหาคนแก่นะครับ อาทิตย์ด้วย ทำงานกับลูกหนึ่งเนี่ย แวะมาบ่อยๆได้เลย คำบอกของพ่อเลี้ยงทำให้สองหนุ่มรับคำอย่างเต็มใจ ครับ พ่อเลี้ยง ซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองคนก็พยักหน้าอย่างพอใจ ทว่าคนที่หนักใจกลับเป็นมาทวี หญิงสาวได้แต่แอบเหลือบมองพี่สาว ทว่าอีกฝ่ายไม่ได้มองเธอ จึงแอบระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักใจ โดยมีกัญญานันท์ที่ได้ยินเรื่องทั้งหมด ได้แต่แอบลูบหลังเพื่อนเบาๆอย่างปลอบใจ มาทวีนั่งเงียบกริบมาตลอดทางที่กลับโรงเรียน นอกจากบรรยากาศอึดอัดที่รู้สึกได้จากคนร่างสูงใหญ่ ซึ่งนั่งขับรถตัวตรงนิ่งด้วยสีหน้าดุแล้ว ยังมีเรื่องที่มาลินีโกรธเธออีกด้วย นั่นทำให้หญิงสาวเฝ้ารอเวลาจะได้ลงจากรถ พอมาถึงหน้าโรงเรียน กัญญานันท์ก็ไหว้ขอบคุณพี่ชาย มาทวีจึงยกมือไหว้ด้วย แต่ปัทวิกรพูดขึ้นมาก่อน น้องก้อยเข้าไปก่อนนะครับ พี่มีเรื่องจะคุยกับเพื่อนน้องก้อย กัญญานันท์มองพี่ชายก่อนจะหันมามองเพื่อนด้วยความเป็นห่วง ขณะที่มาทวีถึงกับเหวอไปเลย อุตส่าห์ภาวนาให้มาถึงเร็วๆ แต่กลับยังไปไหนไม่ได้เสียอย่างนั้น ด้วยความที่ยังไม่มีกระจิตกระใจจะเผชิญหน้ากับปัทวิกร มาทวีจึงรีบผลุบลงจากรถตามเพื่อนของตน ตั้งใจว่าจะวิ่งให้ไปถึงหน้าตึกให้เร็วที่สุด คิดว่าน่าจะพ้นชายหนุ่ม หากเข้าไปข้างในโรงเรียนได้แล้ว ร่างสูงใหญ่รีบลงจากรถทันที ก้าวไม่กี่ก้าวก็ตามสาวร่างอรชรทัน เขาคว้าแขนเล็กไว้ได้ ทั้งที่อีกฝ่ายยังไปไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำ บอกแล้วไงว่าผมจะคุยกับคุณ มาทวีถึงกับสะดุ้ง ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเร็วขนาดนี้ พยายามรั้งแขนตัวเองกลับ แต่ฝ่ายชายก็จับแน่นเสียเหลือเกิน ก้อย หญิงสาวพยายามหาตัวช่วย เออ พี่ปัด พี่ปัดคะ ก้อย ก้อยว่า กัญญานันท์มองตามเพื่อนกับพี่ชายด้วยความตกใจ อยากช่วยเพื่อนด้วยความเป็นห่วง น้องก้อยไปก่อน ทว่าพอพี่ชายสั่งซ้ำก็น่าเสียไม่กล้าขัด ส่วนคุณมานี่ ปัฐวิกร ดึงมาทวีกลับไปขึ้นรถ คุณปัด ฉัน ฉันไม่ไป ฉันไม่ไปนะ ชายหนุ่มไม่สนใจอาการต่อต้านที่กระโดดเยงๆถอยหลัง เพื่อฉุดมือออกของอีกฝ่าย เขารั้งร่างอรชรโอบกึ่งดันให้ขึ้นไปที่เบาะหลัง แล้วตนเองก็ตามเข้าไป กัญญานันท์มองตาม แต่ไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์ภายในรถนัก หญิงสาวจึงทำได้เพียงเดินไปเปิดประตูตึกอย่างลังเล หันไปดูรถพี่ชายเป็นระยะระยะ และตัดสินใจนั่งรอเพื่อนอยู่ที่ชั้นล่าง ร่างสูงใหญ่ตามขึ้นมา ขณะที่มาทวีขยับหนีจะไปเปิดประตูอีกฝั่ง ชายหนุ่มรีบเอื้อมมาดึงปิดเหมือนเดิม แล้วจับมือเธอเอาไว้ พอมือบางอีกข้าง จับที่เปิดอีกที เขาก็คว้าทั้งสองข้างมารวบไว้ด้วยมือหนาเพียงข้างเดียว ไม่เพียงเท่านั้น พอร่างอรชรลุกจากเบาะเพื่อที่จะออกไป ชายหนุ่มใช้แขนกำยำ โอบเอวบางพาเธอกลับมา ก็กลายเป็นหญิงสาวนั่งลงบนตักเขา ทำเอาเธอและปัฐวิกรเองต่างก็ชะงักไปพร้อมกัน ทว่าชายหนุ่มไม่ได้ปล่อยตัวเธอ คุณปัด มาทวีเรียกชื่ออีกฝ่ายอย่างหมดหนทาง แม้จะพยายามยื้อยุดฉุดมือออก แต่ไม่สามารถทำได้ ทั้งตัวเธอยังอยู่ในอ้อมกอดของเขาอีกต่างหาก ปัฐวิกรกระชับให้ร่างสาวแนบอกตนเองมากขึ้นเสียอย่างนั้น ทั้งๆที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจให้อีกฝ่ายตกมาอยู่บนตักของเขาด้วยซ้ำ ทว่าเมื่อได้โอบกอดคนตัวนุ่มหอมแล้ว เขากลับไม่นึกอยากปล่อยไปเลย อยากทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้เธออยู่ในโอวาทของเขามากกว่านี้ คุณจะมาจับฉันไว้ทำไมเนี่ย ไม่จับก็ไม่ได้คุยกับสองแบบดีๆหรอก เสียงเข้มดุแบบคนที่โตกว่าทำให้มาทวีหน้างอ ก็เขาจะเอาเรื่องเธอ ใครจะไปกล้าคุยด้วยล่ะ ที่สำคัญลมหายใจร้อนๆของอีกฝ่ายยังเป่ารถอยู่ข้างแก้ม แผงอกหนาแนบอยู่ที่หลัง แขนกำยำรัดหน้าท้องเธอ ที่แย่ที่สุดก็คือตักเกรงใต้สะโพกนี่แหละ ทุกอย่างมันทำให้เธอหน้าร้อนจนแทบจะระเบิด แถมตัวยังเกรงไปหมด คุยแบบนี้ไม่รู้เรื่องหรอก มาทวีเสียงอ่อย หาทางต่อรอง ผมว่าแบบนี้ง่ายดีออก สองไม่เห็นดิ้น ไม่ดื้อด้วย ใบหน้าคมขยับลงมาใกล้ๆ ทำเอาเธอต้องหดคอหนีเพราะรู้สึกเหมือนปากเขาอยู่ข้างแก้มของเธอ จะคุยเรื่องอะไรคะ เมื่อไม่อาจหาทางออกได้ เธอจึงคิดว่ารีบๆพูดกันให้จบไปเสียดีกว่า จะดุสอง งานนี้คนก่อเรื่องเงียบกริบยอมจำนน เพราะรู้ดีว่าตัวเองผิดเต็มๆ แถมยังทำให้มาลินีโกรธอีกด้วย แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมพี่สาวไม่เข้าใจความหวังดีของตน และไม่รู้ว่าทำไมปัฐวิกรต้องใช้เธอเป็นกันชนพี่สาวของเธอด้วย สองคิดจะชวนอาทิตย์มาทำให้ผมโมโหใช่ไหม ก็ทำไมคุณต้องใช้ฉันมาอ้างด้วยล่ะ คุณก็ดูออกว่าพี่หนึ่งสนใจคุณ หญิงสาวเถียงกราบเสียงเบา เรื่องนี้เธอไม่ผิด เธอเป็นผู้ถูกกระทำเห็นเห็น เพราะปัฐวิกรใช้เธอเป็นเครื่องมือ คุณใช้ฉันเป็นไม้กันหมา เออ กันพี่สาวตัวเองทำให้พี่น้องทะเลาะกัน ฉันก็ต้องหาทางออกสิ สองชอบอาทิตย์เหรอ ปัฐวิกรถามขึ้น เหมือนไม่สนใจฟังสิ่งที่เธอพูด มาทวีสายหน้า แม้ในรถไม่ได้เปิดไฟ แต่ก็ยังพอมีแสงสว่างจากด้านนอกส่งเข้ามา ให้ทั้งคู่มองเห็นกันและกันอยู่บ้าง คนมองอยู่ถึงกับถอนหายใจ ทำแบบนี้เท่ากับหลอกใช้เขา มันไม่แฟร์กับอาทิตย์กับคุณหนึ่งด้วย รู้หรือเปล่า มันไม่ดี ดวงหน้าเล็กก้มลงเล็กน้อยอย่างยอมรับ แต่ก็เถียงเขาเบาๆ ถ้าคุณไม่บังคับจิตใจฉัน ฉันก็ไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ นี่ยังเถียงว่าตัวเองไม่ผิดอีกหรือ ก็ฉันอยากให้คุณคบกับพี่หนึ่งนี่คะ หญิงสาวหันมามองเขาอย่างลืมตัว แต่แล้วก็รู้สึกได้ว่าใบหน้าทั้งคู่อยู่ใกล้กันมาก สบตาคมผ่านแสงสลัว แล้วก็รู้สึกหวั่นใจแปลกๆ จนต้องเมินหน้าหนีไปอีกทาง จะจับคู่ให้ผมกับคุณหนึ่ง คิดว่าผมจะยอมให้เด็กอย่างคุณจูงจมูกหรือไง เสียงเข้มดุขึ้น ทำเอามาทวีถึงกับกลืนน้ำลายลงคอ ยิ่งทำแบบนี้ ผมจะยิ่งไม่ปล่อยคุณสาวน้อย ยังไงคนที่ต้องติดแงกอยู่กับผมก็ต้องเป็นคุณ เรื่องแค่นี้คุณถึงกับอาฆาตแค้นฉันเลยหรือ เธอหันมามองเขาอีกครั้งอย่างไม่พอใจ แม้จะรับรู้ถึงลมหายใจร้อนๆของคนที่ตนนั่งอยู่บนตัก แต่เวลามาทวีเริ่มหมดความอดทนกับความเอาแต่ใจของอีกฝ่ายแล้ว คุณก็รู้ดีว่าไม่ใช่แค่เรื่องคุณหนึ่ง เมื่อชายหนุ่มพูดมาแบบนั้น หญิงสาวก็สะอึกนิ่งงัน เขากำลังทวงบุญคุณ แต่ไม่พูดออกมาตรงๆ อย่าพยายามทำอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่ผมต้องการอีกดีกว่าสอง จะให้ฉันหลอกพี่หนึ่งกับคนอื่นๆว่าเป็นแฟนคุณไปถึงเมื่อไหร่กันคะ จนกว่าผมจะพอใจ เสียงเข้มราบเรียบชวนขนลุกอย่างบอกไม่ถูก สำหรับมาทวี หญิงสาวไม่สบายใจจนเริ่มสะบัดตัวต้องการหนีจากการโอบกระชับของคนตัวโต ฉันไม่เอาด้วยหรอก วันหนึ่งฉันก็ต้องมีแฟน ต้องแต่งงาน ไม่ได้จะอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตสักหน่อย อยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวเถอะ ปล่อย ปล่อยฉันได้แล้ว เมื่อคนตัวเล็กเริ่มกลับมาแผงฤทธิ์ ปัฐวิกรก็ยิ่งกระชับแขนกับมือที่จับอีกฝ่ายยิ่งขึ้น ผมไม่ได้เล่น ผมเอาจริงๆ เอาจริงบ้าบออะไรล่ะ ปล่อย ปล่อยชนะคุณปัด มาทวีทิ้งตัวลงไปบนเบาะ ทำให้หลุดตกจากตักแกร่งได้สำเร็จ แต่มือบางยังถูกรวบเอาไว้ และร่างหนาก็โถมตามมา เพราะเขาเกี่ยวเอวเธออยู่ เด็กดื้ออย่างคุณ ถ้าไม่กำราบคงไม่จำสินะ น้ำเสียงแฝงด้วยความดุเข้ม ทำให้คนได้ยินยิ่งไม่สบายใจ แล้วจู่ๆเขาก็จับมือเธอชูขึ้นเหนือหัว มือที่กอดเอวเปลี่ยนมาเป็นโอบด้านหลัง โน้มกายลงมาหา ใบหน้าที่มีเงาทาบทับบางส่วนดูน่ากลัว ขณะปากได้รูปแนบลงมาบนปากเธอ อืมอืมมาทวีตกใจ หลับตาปีจะพลิกหน้าหนีทว่าชายหนุ่มปล่อยมือเธอออกแล้วเปลี่ยนมาล็อกข้างแก้มของเธอแทน ทำให้เธอขยับหลบไม่ได้ นี่ นี่คุณ คุณทำอะไร มาจูบฉันทำไม จบตอนที่เก้า พี่น้องผิดใจ ในนิยายเสียงเรื่อง พันธะลวง อย่าลืมกดติดตามนะคะ และโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ